The GI prisoner,
นักโทษ GI อยู่ที่ไห
he is ready for me?
น เขาพร้อมสำหรับฉัน ไหม
You'll be lucky to get anything out of him.
คุณอาจจะได้อะไร จากเขาบ้างนะ
The Southern scientists created a genetic infantryman to endure anything.
ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์ทางใต้นะ สร้างพวกทหารดัดแปลงพวกนี้มาให้ทนต่อความเจ็บปวดได้อย่างดี
Excellent. I enjoy a challenge.
เยี่ยมมาก ฉันชอบการท้าทายอยู่แล้ว
Grand Admiral Hofer ordered the complete destruction of all the GIs.
การ อัลฟาออเดอร์ ให้ ทำลาย GI ทั้งหมด
But that doesn't mean I can't do a little
แต่นั่นไม่ได้หมายถึงฉันจะไม่สามารถทำอะไรนิดหน่อยกับพวก
experimentation first.
GI ได้
Shall we begin, GI?
เริ่มกันเลยไหม GI ก็สวัสดีครับอยู่กับผม Red Sun Channel นะครับ ก็นี้ก็กลับมาอยู่เกม Rogue Trooper นะครับต่อ เรามาต่อกันเลยนะจาก mission ที่2นะครับ ตอนนี้ก็เป็น mission ที่3ของตัวเกมนะฮะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะ <laughs> อื่นเลย ก็ถ้าเกิดมีการแปลบริบทหรือเนื้อหาผิดพลาดแต่ประการใดก็ต้องขอโทษไปด้วยนะครับ ก็ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ โอเค อู้เรือเยี่ยลำเลอ ท่าเรือ อุ้ย หลัง จะเก่งเกินไปละ นั่งเลย นั่ง stealth kill ได้นะ
Let's keep a low profile. Even I can't take on the entire Nord fleet. Crouch to make less sound and sneak up on that Nord. He won't get a chance if we get close enough.
มันจะคุยกันนะไม่มีอะไรฮะว่าเราไม่สามารถจัดการไอ้พวกทางเหนือทั้งหมดได้นะฮะ โอ้เมาส์ โอ้นี่ไงตังค์แวบ อ๋อ สามารถใช้เก็บเสียงได้ฮะโดยการกด Caps Lock Caps Lock แล้วก็ อันล่าง
A silencer? You want me to shut up?
ใส่ silencer เลย กด Caps Lock อีกทีเอาไม่ได้ฮะปล่อยไว้ก่อน Sector clear ปลอดภัยครับ <laughs> เคลียร์ เก็บตังค์ เตลคิวได้โบนัสด้วย แหม ขึ้นได้ไหมไม่ได้โอเค ไม่หันโอเค ล็อกคอเลยบิด โอเค ตายง่ายดี ตัวละ100เลยเว้ยคุ้ม กาดอะไรไม่มี ไหนมองวิวอ่ะ ปักเลย โอเค เนวี่เนี่ยโอ้ทหารเรือ ไปแล้วมา ลุกได้ละโอเคมีอะไรไหมในนี้ โอเคไม่มี New object แอบส่องก่อน เหมือนว่าเราจะต้องเข้าไปที่ประตูนั้นนะ จัดหน้ากากแป๊บ โอเค Gunner can deploy ประมาณว่าเราสามารถตั้งปืนเป็น sentry ได้นะฮะ เหมือนว่าจะให้ใช้ปืนดึงความสนใจได้นะแต่ ไม่ถนัดนะ
Put me down somewhere around here. I'll cover your back.
With Gunner distracting Nords, we can micromine that control panel.
มันจะให้เราวางปืนเพื่อ ดึงนะดึงความสนใจแล้วก็ไป วางไมโครไมล์ใส่นะฮะ
Go Rogue!
ยิงเองดีกว่าฮะเร็วกว่าเยอะ
Reload.
เรียบร้อย ไม่มีแสง
Coming right up.
มีเหรอ มีนี่แบบมันบอกอยู่ตรงนั้นนะ วิ่งเลย อ้าว เขาเลิกสนใจแล้วอะไรของเขาวะ ร้อย
I got it.
เก็บตังค์ก่อนนะ ต้องใช้ สามารถ มัน
There's no stopping us now!
จะสอนเราสามารถใช้ไมโครไมล์ในการทำลายรั้วกับดักเล็กๆได้นะ
Here you go.
กับทำลายประตู โอเคมีตังค์โดด 1,600 อู้รวยไปละ นอนกันเกลื่อนเลย ฮะ โอเคเรียบร้อย
Coming up.
ขึ้น ลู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  วางไมโครไม
I got it.
อุ้ย New Object ขึ้นมาแล้ว
Coming right up.
เรามี ระวังด้วยตอนนี้เรามีผู้บุกรุกอยู่ในฐาน
Now that's what I'm talking about.
เกมนี้มันอาจจะรำคาญหน่อยนะมันโหลดเองฮะทำอะไรไม่ได้ฮะ auto load นะปืน ตรงนี้ไปได้ไหม โอเคไม่ได้1,600เดี๋ยวขอซื้อของก่อนนะเฮ้ยมี frag grenade อัปเกรดอัพเลย โอเคเรียบร้อย ซื้อกระสุนเพิ่ม drop โอเค ฮะ นั่งก่อนนะนั่ง อ๋ออยู่นู่น เอ๊ะแต่ทางขวาเรามีนี่
Good shooting!
เดี๋ยวอยู่ไหนอะ
I got it.
ตรงนี้แน่เลยอุ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย เมื่อกี้ไม่มีนี่
Reload.
มาไงวะ ไม่เป็นไรยิงทิ้งไปละเก็บตังค์ก่อนงก เดี๋ยวลองไปทางนู้นก่อนมีอะไรไหม ศพสลายงี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้คนในโลกอนาคตศพสลายงี้เหรอเนี่ย
Woohoo! Rack 'em and stack 'em.
โอเค เรียบร้อย
Go Rogue! Well, that control panel looks nice and fragile.
A micromine should do the trick.
Before you blow that up, leave me covering the lock gate.
อ้าวไม่ทันละ
I'll get any Nords that come
มันบอกก่อนที่จะระเบิดนี้ให้เราทำการ วาง sentry ฮะเพื่อ cover ปืนนะ มา cover ปืนเอ้ยอะไรวะนะ เฮ้ยผู้บุกรุกไปแล้ววิ่งมาเต็มเลยฮะ ปิดเลย ปิดทางน้ำเราสร้างทางผ่าน
across.
ไม่ทันแล้ว มึงแนะนำช้าไป รู้หรือเปล่า <laughs> แอบวิ่งมาแล้ว โอเคเรียบร้อย
Here you go.
ร้อย มีอะไรไหมโอเคมีตังค์
Check.
เกมนี้ก็วิ่งไม่ได้ฮะนี่คือเร็วแล้วนะนี่คือเร็วแล้ว โดด ตรงนี้ไปไม่ได้สะพานขาดมึงไม่ซ่อมวะ เดี๋ยว ยังไม่โผล่ในมินิแมป
Good shooting!
ดูท่ายิง <laughs> โอเคเรียบร้อย
Here.
ไปต่อไปเร็ว ปืนอนาคตจริงๆอะ <laughs> เสียง โอ้โหกำแพง
I got it.
เรียบร้อย ตายซะ
Coming right up.
โหลดไม่หยุดเลยฮะปืน ข้างล่างมีอะไรไหม โอเคไม่มีอะไร อ๋อเราจะเก็บแล้วศพมันจะหายใช้ได้ เก็บตังค์ไม่หยุดเลย เอ้า เหลือปืน ศพไปไหนอ่ะ อ๋อเหมือนว่าเราจะได้บูปิน shotgun มาฮะ for unslug ถ้าเกิดเรามีmaterial พอเราสามารถอัปเกรด
More
สร้าง shotgun ได้นะเนี่ย shotgun โอ้ยเหลือๆอยู่แล้ว1,800
upgrades.
This packs a punch.
เปลี่ยนไง เปลี่ยนไง
Micromine's ready.
เดี๋ยววางไว้ก่อน ไม่ใช่ฮะน่าจะ Caps Lock ไม่ใช่ Caps Lock ชิบหายแล้ว โอเค cancel เฮีย โห แม่งเอ้ยเผื่อปาระเบิด
Hero.
Great shot!
โอเค
Check.
อีกแล้วกดผิดออกไป โอเคฮะระเบิดยังไม่ออก
Coming right up.
Now that's what I'm talking about!
โหลดไม่หยุดเลย โอเคไปกันต่อฮะ มันจะอยู่หลังนี้นะ ทุบ <laughs> เสียงอะไรฮะ ข้างบนเหรอ อ๋อเสียงอยู่ข้างบนนี้ฮะ
That's it.
ฮะ ไหนฮะฮะ งกฮะงก
I got it. Here.
ยิงทิ้งไปเลย นี่ก็ปอนกระสุนไม่หยุดเลยเว้ย โอเค เรียบร้อย
Coming right up.
โอเคเอาตังค์มา
Micromines.
โอเคเปิดเลยไม่ต้องสน
Coming up.
Nords don't know what hit 'em.
เรียบร้อย
Coming right up.
นี่เปิดได้ปะ ไม่ได้ โอเคมีอะไรไหม เต็มเลย แวบ
Great shot!
alert เลย
Reload.
Rack 'em and stack 'em.
เรียบร้อยวิ่งใส่เลยไม่เป็นไรฮะ
Check.
ข้างบนเหรอข้างบนยิงด้วย นั่นอะไรอ่ะ ใครตรงนั้นอ่ะ
Coming right up.
ชิบหาย โอ้โหอึดแล้วเนี่ย
Here.
ไอ้นี่ก็เติมลูกอยู่นั่นแหละ เออปาขึ้นไป ไม่โดนทำยิง โอ้แม่งปาสวนด้วย มานี่เออเก็บตังค์
Here.
อ๋ออยู่หลังห้อง โอ้มันรอดได้ยังไงวะ
Coming right up.
ฮะ <laughs> อะไรของมันเนี่ยซื้อของกันนะ เรียบร้อยโอเค ทำความเสียหายนะเพื่อทำให้พวกน็อตมาที่ store room อ๋อดึงความเสียหายเหรอไม่ยากเลยเพื่อนใครเนี่ย อะไรวะหูดีจริงๆ
Great shot! Woohoo!
อะไรกันไม่หยุดเลยฮะ ทางนี้เหรอ เอาวะ ไม่อยู่ ฮะ ข้างบนเหรอ ข้างหน้าแน่เลย เรียบร้อย
Here you go.
เห็นไหม auto load นะ auto load โหลดไม่หยุดเลย ชี้แล้วแปลว่าทาง
There's a refueling valve on the pipes.
นี้น่าจะมีตัว
A micromine on it should break the seal.
มัน ท่อเติมน้ำมันนี่ใช้ไมโครไมล์ในการ
And bring the Norts running.
เบรกมันได้
Pull me down by the exit.
ไป ทำให้พวกน้อยมาที่
Let me cover anyone coming to investigate.
นี่แล้วก็ วางฉันไว้ตรงทางออกเพื่อเป็นการ ให้คุ้มกันนะเวลาพวกมีพวกตัวบุกรุกเข้ามานะฮะ ระเบิดหมดเลย ชิคกัปตันครับมีผู้รู้บนยานฮะเป็นจีใหญ่คนหนึ่ง
One of your comrades coming to rescue you?
เพื่อนมาช่วยอย่างนั้นเหรอฮะ
A pity you won't be alive when he gets here.
น่าเสียดายหน่อย นะ แกคงอยู่ไม่ถึงตอนนั้นหรอก
You genetic infantrymen are supposed to be immune to every type of poison.
นายเป็นทหาร ดัดแปลงพันธุกรรมที่ กันพิษได้ทุกอย่างใช่ไหม
Let us see how true that is.
เรามาดูกันว่านั่นมันจริงหรือเปล่า นี่คือกัปตัน ฉันได้รับคำสั่งว่ามีได้รับรายงานว่ามี
Here you go.
GI คนหนึ่ง มาที่ฐานเราไปต้อนรับเขาหน่อยสิ เรียบร้อยได้ตังค์แล้ว ด้วย
Reloading means they know we're here now.
ตอนนี้พวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่
Time to go find Helm.
แล้ว ได้เวลาไปหาเฮมแล้ว
Look at the guns on that ship.
Look at the number of Nords.
ดูปืนบนยานนั่นสิ โอ้
Grab that machine gun.
เก็บตังค์เลย ปืนช้าหน่อยฮะแต่นัดเดียวตาย ยิงเด้งเลย ไม่ออกด้วย โอเคเรียบร้อย โอ้ยิ่งใหญ่ เยี่ยทำกระเบื้องทำกระไก่ อ๋อล้อเล่นนะ ชุดเท่นะเราอ่ะ เอ้าตังกู หายไปเลยไปไปไป เข้ามาสิ ยืนท้าด้วยใครจะเข้าไปวะ อ๋อไม่ใช่ฮะเปิดเลยเพื่อน <laughs> โรโบคอป ใส่คนไว้ในตู้อย่างนี้เนี่ยนะ โอ้โหหุ่นยนต์ โมบิลสูทแล้วเนี่ย อึ้งอึ้งไอ้นี่อึ้ง หายใจเป็นดาร์คเวเดอร์เชียวนะมึง โอ้แม่งวิ่งมาแล้ว หลบ
Bullets aren't gonna even dent this guy.
I don't think frag grenades are gonna help either.
กระสุน ทำอะไรมันไม่ได้แน่ กันเน็ตระเบิด
A scrambler grenade might be more effective.
ก็ไม่น่าช่วยเหมือนกัน ระเบิดไฟฟ้าอาจจะช่วยได้นะ
Now that's what I'm talking about!
นั่นแหละที่ฉันพูดถึงนะ
Med pack.
ฉีดยา โอ๊ยโอ้โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าไปยืนเลย
Reload. Coming right up.
มันหันหน้าไปไหน โอเคหันมาแล้ว เข้าไหมโอ้ไม่เข้าเลยเหรอ โอ้ยังไม่เข้า โหลดลูกก่อน โอเคปาไปลูกนึงวิ่ง ร้อย
Here you go.
กดอีเลย โดด อันนั้นยืนไฟไหม้อยู่ <laughs> เดี๋ยวแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เข้าชิบหายแล้ว
Enough fun. Let's find help.
โอ เควิ่งไปแล้ว โอเค รอดตาย
He must be on that ship somewhere.
เขาต้องอยู่บนยานแน่ๆที่ไหนสักแห่งนึงปล่อยมันยิงนะเก็บตังค์ก่อน
Check.
เดี๋ยววะ เอาได้ไง โอ้โหยิง เรียบร้อย เก็บตังค์ เก็บตัง ค์
Here you go.
ไอ้ศพนั้นไปไหนละโอเคอยู่นั่น นั่นอีกตัวหนึ่งเหรอใช่ไหมน่ะ ใช่จริงด้วย
Reloading.
โอ้หล่นลูกโชยอีก เรียบร้อย easy <laughs> เกมมันเก่าแล้วก็ต้องอย่างนี้แหละฮะ ใช้ได้อยู่ฮะภาพออกมารีดัดก็สวยอยู่ฮะเนี่ย ปกติน่าจะ ยิงหน้าได้ วางระเบิดใส่เลย ปาระเบิดแปะเลยฮะ ช็อตช็อตช็อตเอาแล้วต้องชาร์จแล้ว ยิงไม่เข้าจริงเว้ย กดจี้ใส่โดด แป๊ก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 ตายวะ อะไรวะเนี่ย เหล็กทั้งแท่งเลยนะหลังหัวยิงเข้าได้ยังไงทำไมยิงข้างหน้าไม่เข้า แบบนึงก่อนไปซื้อของก่อนนะ โอเคยาหนึ่งมีอะไรครับไม่มี โอเคไปต่อ เข้ามาอยู่ในคัสซีน ที่นอต ในฐานของพวกมันนะ เฮ้ยอะไรวะแหวบ หายไปแล้วอะ โอ้ในพลสามดาวสายฟ้าด้วย <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ปีนละปีนขึ้นมาละ ทำไมเหลือแต่ปืน ยืนขึ้นเลย น่าจะรู้ชะตากรรมนะ
Hurry up, Rogue!
เร็วเข้าโลก
He's dying!
เขากำลังจะตาย เขากำลังจะตายแล้ว
Some kind of toxin. One we're not even immune to.
ยาพิษบาง ชนิด
Where'd the Nords get it from?
ชนิดที่เรา ไม่กันอย่างนั้นเหรอ
Good question.
ที่เราไม่มีภูมิ
Rogue.
พวกน้องไปเอาจากไหนถามได้ดี
Give her anything.
โลกฉันไม่ได้ให้อะไรเธอไปฉันไม่ ได้บอกอะไรเธอ
Just like we were trained.
เหมือนที่ เราถูกฝึกมา
Take it easy. We'll take care of it.
ใจเย็นพวกเดี๋ยวเราจัดการเอง แก่เลยเพื่อน กลายเป็นชิปไปแล้วติดหมวก
There. Now we're a team again.
เอาละตอนนี้พวก เราเป็นทีมอีกครั้งแล้ว
What now, Rogue?
เอาไงต่อโลก
Now we find out who was responsible for the massacre at the Quartz Zone.
เราไปหากันว่า เอาไปหาคนรับผิดชอบการสังหารหมู่ที่
Rogue, that Nord, before she started torturing me,
ดรอปโซนดีกว่า โลก
she mentioned a name.
ก่อนที่เธอจะทรมานฉันเธอเผลอหลุดพูดชื่อออกมานะก็ สำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ